คุณอาจคิดว่าการเปลี่ยนชีวิตต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่โต แต่ความจริงแล้วสิ่งเล็กๆ รอบตัวต่างหากที่ซ่อนพลังมหาศาล และสามารถพลิกชีวิตคุณได้ภายในเวลาเพียง 4 เดือน คลิปนี้จะพาคุณไปค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังผนังกั้นบางๆ ที่หลายคนมองข้าม และถ้าคุณเริ่มลงมือทำวันนี้ คุณจะเห็นความสำเร็จการเติบโต และความสุขที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านั้น จนคุณไม่อยากพลาดแน่นอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคิดใหญ่ ช่องแห่งบทความซึ่งสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแหล่งรวมพอดแคสต์ดีๆ ที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์นะครับ หาความหมายจากการทำสิ่งเล็กๆ เช่น การจัดบ้าน ฟังดูเหมือนเรื่องธรรมดาที่ใครก็ทำได้ แต่เมื่อมองลึกลงไป มันมีพลังทางจิตวิทยามหาศาลที่สามารถเปลี่ยนวิธีคิด ความรู้สึก และแม้กระทั่งเส้นทางชีวิตของเราได้ เพราะแท้จริงแล้วสมองมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความยิ่งใหญ่ในคราวเดียว แต่เรียนรู้ผ่านความสำเร็จเล็กๆ ที่สะสมไปเรื่อยๆ เมื่อคุณตัดสินใจลุกขึ้นมาเก็บห้องที่รก หรือจัดโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสาร ความหมายไม่ได้อยู่แค่ในบ้านที่สะอาดขึ้น แต่ซ่อนอยู่ในความรู้สึกว่า คุณกำลังควบคุมชีวิตได้อีกครั้ง จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า locus of control หรือความเชื่อว่าชีวิตอยู่ในมือเรา การจัดบ้านคือสัญลักษณ์ของการดึงอำนาจกลับมาในช่วงเวลาที่คุณอาจรู้สึกว่าควบคุมอะไรไม่ได้เลย ข้อดีของการหาความหมายจากสิ่งเล็กๆ คือ มันทำให้เรามีแรงจูงใจที่ต่อเนื่อง สมองจะปลดปล่อยสารโดปามีนเมื่อเห็นความก้าวหน้าแม้เพียงเล็กน้อย และความรู้สึกนี้กลายเป็นแรงขับที่ทำให้คุณอยากทำต่อไป คล้ายกับการเก็บเศษเงินเล็กๆ ทุกวัน จนกลายเป็นเงินก้อนโต ตรงกันข้าม ข้อเสียที่อาจเกิดขึ้นคือ บางคนมองข้าม ไม่เห็นคุณค่า รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องเล็กน้อยไร้สาระ และพลาดโอกาสที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือสร้างพลังใจ การทำสิ่งเล็กๆ อย่างจัดบ้านสำคัญ เพราะมันเป็นการซ้อมใจให้เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่เริ่มจากการขยับเล็ก มนุษย์เรามีความกลัวในสิ่งที่ใหญ่และไม่รู้ปลายทาง ความกลัวนั้นทำให้เราชะงัก ไม่กล้าเริ่ม แต่การจัดบ้านคือการฝึกจิตใจให้เอาชนะความกลัวด้วยการเริ่มจากสิ่งที่ควบคุมได้ และเมื่อสมองเชื่อว่าเราทำได้แล้วหนึ่งเรื่อง มันจะส่งต่อความมั่นใจไปยังเรื่องอื่น ๆ โดยอัตโนมัติ เคล็ดลับสำคัญคืออย่ามองว่าต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์แบบ แต่ให้โฟกัสกับการทำให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ถ้าวันนี้คุณจัดโต๊ะได้หนึ่งมุม พรุ่งนี้คุณอาจเก็บชั้นหนังสืออีกหนึ่งแถว และวันถัดไปคุณอาจล้างจานให้สะอาดขึ้นเล็กน้อย มันคือการหล่อเลี้ยงจิตใจให้เห็นว่าความสำเร็จเกิดขึ้นจริง และคุณกำลังเดินหน้าไม่ได้หยุดอยู่กับที่ ผลของการทำสิ่งเล็กๆ ต่อความสำเร็จและความร่ำรวยก็ชัดเจน เพราะชีวิตทางการเงินไม่ได้เกิดจากการลงทุนครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่เกิดจากวินัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำ เช่น การบันทึกค่าใช้จ่าย การเก็บออมเล็กน้อย หรือการเรียนรู้เรื่องเงินเพิ่มขึ้นวันละนิด คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินส่วนใหญ่ ไม่ได้รวยเพราะโชค แต่เพราะเขาใช้โมเมนตัมที่สร้างจากการลงมือทำเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง ในชีวิตประจำวันการจัดบ้านอาจเป็นเพียงกิจกรรม แต่ในเชิงจิตวิทยามันคือการบอกตัวเองว่า ฉันทำได้ ความรู้สึกเช่นนี้ทำให้คนเรามีกำลังใจพอที่จะไปทำเรื่องที่ยากกว่า ตัวอย่างเช่น หลังจากคุณจัดบ้าน คุณอาจมีแรงไปเริ่มงานที่ค้างอยู่ หรือกล้าตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต เพราะจิตใจถูกโปรแกรมให้เชื่อว่า ความก้าวหน้าเริ่มจากการลงมือไม่ใช่การรอคอย วัฒนธรรมและประเพณีในหลายสังคม ก็สะท้อนคุณค่าของการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ อย่างการปัดกวาดบ้านในวันขึ้นปีใหม่ ถือเป็นการชำระสิ่งไม่ดีทิ้งไป และต้อนรับสิ่งใหม่ หรือประเพณีทำความสะอาดศาลเจ้าในญี่ปุ่น ที่ทุกคนในชุมชนร่วมกันกวาด ล้างและจัดระเบียบ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อความสะอาดเท่านั้น แต่เพื่อย้ำเตือนว่าการดูแลสิ่งเล็กๆ รอบตัว คือการสร้างความหมายใหม่ในใจ และเป็นการเริ่มต้นปีที่มีพลัง เมื่อมองย้อนกลับไป การกระทำเล็กๆ เช่นจัดบ้านหรือทำความสะอาด เคยถูกมองว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงหรือคนในครัวเรือน แต่ในความจริงมันคือพิธีกรรมที่สะท้อนความสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับสภาพแวดล้อม และจิตใจของเราได้รับการฝึกฝนให้ไม่มองข้ามสิ่งเล็กน้อย เพราะสิ่งเล็กๆ นี่แหละ ที่สะสมจนสร้างโลกที่เราอยู่ สุดท้ายแล้วการหาความหมายจากสิ่งเล็กๆ ไม่ใช่เพราะมันทำให้บ้านคุณสะอาดขึ้นเท่านั้น แต่เพราะมันทำให้ใจคุณมั่นคงขึ้น และความมั่นคงนั้นคือรากฐานที่แท้จริงของความสำเร็จ หากคุณถามว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้จริงไหม คำตอบคือใช่ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ก็เริ่มจากก้าวเล็กๆเสมอ และคุณเองก็มีสิทธิ์สร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ เพียงเริ่มจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณวันนี้ การช่วยเหลือคนแปลกหน้าเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่มนุษย์เราทำแล้วรู้สึกได้ถึงคุณค่าในชีวิตอย่างลึกซึ้ง ทั้งที่ผลลัพธ์ไม่ได้วัดจากเงินทองหรือสิ่งตอบแทนที่จับต้องได้ทันที แต่กลับเป็นความรู้สึกว่าเราได้มีส่วนทำให้โลกดีขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย เหตุผลที่เป็นเช่นนี้ เพราะสมองมนุษย์หลั่งสารความสุขออกมาเมื่อได้ทำเพื่อคนอื่น นี่คือผลทางจิตวิทยาที่ยืนยันว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่คนเดียว แต่เพื่อเชื่อมโยงกับผู้คนรอบข้างนะครับ ข้อดีของการช่วยเหลือคนแปลกหน้าชัดเจนมาก มันทำให้หัวใจเราเปิดกว้างขึ้น ลดความเห็นแก่ตัว และเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคม โดยไม่ต้องมีสายสัมพันธ์ใด ๆ มาก่อนด้วย การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคือรากฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ และความไว้เนื้อเชื่อใจนี่เอง ที่เมื่อสะสมในสังคมมากพอ จะกลายเป็นเครือข่ายที่ช่วยให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นคง ในมุมของความสำเร็จและความร่ำรวย การช่วยเหลือเล็กๆ นี่แหละ ที่บางครั้งกลับมาเป็นโอกาสใหญ่โดยที่เราไม่รู้ล่วงหน้า แต่แน่นอนว่ามีข้อเสียเช่นกัน เช่น การถูกเอาเปรียบ การช่วยเหลือเกินกำลัง หรือการไม่รู้จักปฏิเสธ ซึ่งอาจทำให้เราหมดพลังและไม่เหลือทรัพยากรดูแลตนเอง สาเหตุที่ทำให้การช่วยเหลือคนแปลกหน้ามีความสำคัญก็เพราะมันเป็นการพิสูจน์ว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าโดยไม่ขึ้นอยู่กับฐานะหรือความสัมพันธ์ เมื่อเราช่วยใครสักคน เรากำลังบอกตัวเองว่าชีวิตเขามีค่า และเมื่อเราเชื่อว่าชีวิตผู้อื่นมีค่า เราก็ย่อมเชื่อว่าชีวิตเราก็มีค่าเช่นกัน ผลลัพธ์คือเราจะรู้สึกมั่นคงในตนเองมากขึ้น มีความภูมิใจที่ไม่ได้ผูกติดกับผลลัพธ์ภายนอก เช่น เงินเดือนหรือสถานะทางสังคม ถ้ามองในเชิงเหตุและผล การช่วยเหลือเล็กๆ อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่เกินคาด สมมุติคุณช่วยคนแปลกหน้าที่กำลังลำบากในวันหนึ่ง เขาอาจจดจำและหยิบยื่นโอกาสบางอย่างกลับมาให้คุณในวันที่คุณต้องการ นี่คือเครือข่ายความดีที่ไม่ได้วางแผน แต่เชื่อมโยงกันเองโดยธรรมชาติ ตรงกันข้าม ถ้าสังคมขาดการช่วยเหลือ เกิดบรรยากาศที่ทุกคนเอาตัวรอดเพียงลำพัง ปัญหาจะลุกลามเป็นความไม่ไว้วางใจ และความโดดเดี่ยว ซึ่งสุดท้ายบั่นทอนทั้งความสุขส่วนตัว และความมั่นคงของสังคม การช่วยเหลือคนแปลกหน้าสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง เพราะมันฝึกให้เราโฟกัสที่การลงมือทำแทนที่จะมัวแต่คิดหรือกังวล เราได้เรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องรอจนพร้อมที่สุด ก็สามารถช่วยใครได้ทันที ความจริงคือ ถ้าเรารอจนมั่นใจทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เราอาจไม่ได้ช่วยใครเลย และนั่นหมายถึงเราก็พลาดโอกาสที่จะค้นพบคุณค่าของตนเองเช่นกัน
ตัวอย่างจากความล้มเหลวที่ให้บทเรียนเรื่องนี้มีมากมาย เช่นคนที่ครั้งหนึ่งปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเพราะกลัวเสียเวลา กลัวเสียทรัพย์ หรือกลัวโดนหลอก แต่เมื่อมองย้อนกลับไปกลับรู้สึกเสียใจ เพราะพลาดโอกาสที่จะสร้างความทรงจำดีๆ หรือความสัมพันธ์ที่มีค่า นี่คือตัวอย่างของความล้มเหลวที่ไม่ได้อยู่ในความผิดพลาดทางการงาน แต่เป็นความผิดพลาดในการมองข้ามคุณค่าของมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้า อีกด้านหนึ่ง มีเรื่องเล่ามากมายที่คนเคยผ่านจุดผิดพลาด กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจ เช่นนักธุรกิจบางคนที่ครั้งหนึ่งหมดตัว แต่ได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันเลย ความช่วยเหลือนั้นกลายเป็นเชื้อไฟที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้ใหม่ และเมื่อประสบความสำเร็จ เขาก็กลายเป็นคนที่ยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป นี่คือวงจรของการช่วยเหลือที่หมุนเวียน และสร้างคุณค่าต่อเนื่อง เมื่อย้อนคิดถึงทั้งหมดนี้คำถามคือ ถ้าเราไม่ลงมือช่วยเหลือคนแปลกหน้าเลย ชีวิตเราจะต่างออกไปไหม คำตอบคือ ใช่ เราอาจยังคงประสบความสำเร็จบางอย่างได้ แต่ความหมายของความสำเร็จนั้นจะขาดความลึกซึ้งไป เพราะการมีเงินทองมากมายแต่ไร้คุณค่าทางใจ เท่ากับว่าสิ่งที่เรามีไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกได้อย่างแท้จริง ดังนั้น การช่วยเหลือคนแปลกหน้าไม่ใช่เพียงการทำความดี แต่เป็นเครื่องมือสะท้อนกลับมาที่ตัวเราเอง มันบอกเราว่าเรายังเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ และหัวใจที่ให้คือหัวใจที่เติบโต ความผิดพลาดที่ไม่ช่วยอาจทำให้เสียใจ แต่ความกล้าที่จะช่วยจะทำให้เราเห็นเส้นทางใหม่ที่มีความหมายยิ่งกว่า และนั่นคือเหตุผลที่การช่วยเหลือเล็กๆวันนี้ สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ในวันข้างหน้า การขอบคุณในสิ่งเล็กๆทุกวัน คือการฝึกใจให้มองเห็นคุณค่าในสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด เช่น การได้ดื่มน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว การมีที่นอนอุ่นในคืนที่เหน็บหนาว หรือแม้กระทั่งการได้ยินเสียงทักทายจากเพื่อนร่วมงาน หลายครั้งสิ่งเหล่านี้ผ่านเข้ามาแล้ว ก็ผ่านไปอย่างไม่ถูกใส่ใจ แต่ความจริงคือมันคือเส้นใยเล็กๆ ที่ถักทอเป็นความสุขและความมั่นคงทางใจ หากเราฝึกขอบคุณทุกวัน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะไม่กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่ถูกมองข้าม แต่จะเป็นเชื้อไฟที่ทำให้เรามีพลังเดินหน้าต่อไป ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆ ชีวิตอาจเต็มไปด้วยความรู้สึกขาด เรามองหาสิ่งใหญ่ที่ยังไม่เกิดขึ้น รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ ยังไม่สำเร็จพอ ยังไม่รวยพอ และความรู้สึกแบบนี้ค่อยๆ กัดกินความสุขทีละน้อยโดยไม่ทันรู้ตัว ระหว่างที่ยังไม่ได้เริ่มต้นฝึก เรามักปล่อยให้ความคิดเปรียบเทียบกับคนอื่น เป็นตัวตัดสินคุณค่าในชีวิต แต่ทันทีที่เราเริ่มระหว่างเกิด กระบวนการเปลี่ยนแปลงจะชัดเจนขึ้น เราเริ่มหันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า เห็นคุณค่าของรอยยิ้มของคนใกล้ตัว การได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัว หรือการมีสุขภาพที่ยังพอให้เราทำงานได้ นี่คือการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไป ไปสู่สิ่งที่มี เมื่อฝึกไปสักพัก หลังเกิด ผลลัพธ์คือเราจะรู้สึกว่าชีวิตเต็มขึ้น แม้เป้าหมายใหญ่ยังอยู่ไกล แต่ระหว่างทางไม่ได้รู้สึกว่างเปล่าอีกต่อไป การขอบคุณกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่เติมลมในถังทุกวันทำให้เรามีแรงก้าวต่อโดยไม่หมดไฟง่าย การฝึกนี้ยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลด้วย เพราะเรากำลังสร้างระบบคิดใหม่ให้สมองจดจำด้านบวกมากกว่าด้านลบ ในทางปฏิบัติ การขอบคุณสิ่งเล็กๆทุกวันยังส่งผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวยได้จริง เพราะคนที่รู้จักขอบคุณมักจะมีสายตาที่มองหาโอกาสได้ดีกว่า สมองถูกฝึกให้เห็นคุณค่าแทนที่จะมองข้าม นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวจะแน่นแฟ้นขึ้นด้วย เพราะไม่มีใครเกลียดการถูกขอบคุณ ความสัมพันธ์ที่ดีเหล่านี้เองอาจกลายเป็นเครือข่ายที่เปิดตัวโปรสู่ความสำเร็จในอนาคต ตรงกันข้าม หากไม่รู้จักขอบคุณ ความสัมพันธ์จะค่อยๆ แห้งแล้งลงโดยไม่รู้ตัว มีตัวอย่างจริงในชีวิตประจำวันที่สะท้อนให้เห็นพลังของการขอบคุณ เช่นพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานเหมือนเดิมทุกวัน แต่หัวหน้างานเลือกที่จะเอ่ยคำขอบคุณสั้นๆ หลังจบโปรเจกต์ ผลคือพนักงานคนนั้นมีแรงใจทำงานต่อ และยังทุ่มเทมากขึ้นกว่าที่คาดคิด เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เพียงเพราะได้รับการยอมรับ ในอีกมุมหนึ่ง เราอาจเคยเห็นสถานการณ์ที่ตรงกันข้าม คือการทำงานหนักแต่ไม่ได้รับการขอบคุณเลย แม้งานจะสำเร็จ แต่ความรู้สึกภายในกลับแห้งแล้ง และเมื่อเวลาผ่านไป คนคนนั้นหมดแรงใจ และอาจตัดสินใจลาออก หากมองในเชิงประวัติศาสตร์ร่วมสมัยก็มีบทเรียน เช่นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง หลายประเทศเริ่มฟื้นฟูด้วยการสร้างสังคมใหม่ที่เน้นการขอบคุณกันและกัน แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ เช่นการช่วยเหลือแบ่งปันอาหาร หรือคำขอบคุณเล็กน้อย แต่สิ่งเหล่านี้กลายเป็นรากฐานของความสามัคคี และการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจอย่างแข็งแรง ตรงกันข้ามกับประเทศที่หลังสงครามเต็มไปด้วยความโกรธ และการไม่รู้จักเห็นคุณค่าในกันและกัน ผลคือสังคมแตกแยก และใช้เวลานานกว่าจะฟื้นฟูได้ทั้งหมด ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าการขอบคุณในสิ่งเล็กๆ ไม่ใช่เพียงการฝึกใจให้คิดบวก แต่เป็นกระบวนการเปลี่ยนวิธีคิดที่ส่งผลต่อชีวิตในระยะยาว ตั้งแต่ความสัมพันธ์เล็กๆ ไปจนถึงโครงสร้างใหญ่ของสังคม หากเราฝึกทุกวัน เราจะไม่เพียงแต่รู้สึกดีขึ้นเท่านั้น แต่เราจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย คำถามที่คุณควรถามตัวเองคือ วันนี้คุณได้ขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้าหรือยัง คุณได้ขอบคุณน้ำแก้วนั้นที่ดับกระหาย ขอบคุณอากาศที่ยังทำให้หายใจ หรือขอบคุณคนที่ส่งยิ้มมาให้ โดยไม่ต้องมีเหตุผล หรือไม่ เพราะถ้าได้เริ่มแล้ว คุณจะรู้ว่าการขอบคุณไม่ได้เปลี่ยนแต่ความรู้สึก แต่เปลี่ยนทั้งชีวิตจริง ๆ หาความหมายจากการดูแลร่างกายตัวเอง คือการตระหนักว่าทุกการเคลื่อนไหวที่เราเลือกทำเพื่อร่างกาย ไม่ว่าเล็กน้อยเพียงการดื่มน้ำหนึ่งแก้ว การยืดเส้นหลังตื่นนอน หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย 15 นาที ล้วนเป็นเหมือนการวางก้อนอิฐลงบนเส้นทางที่เรากำลังเดิน การดูแลร่างกายจึงไม่ใช่เพียงการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง แต่คือการให้คุณค่ากับตัวเอง เหมือนนักเดินทางที่เลือกจัดเตรียมกระเป๋าอย่างดี เพื่อให้พร้อมเผชิญระยะทางไกลที่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง ลองนึกถึงการขี่จักรยานไปบนถนนยาวไกล ช่วงแรกอาจยังมีแรง ปั่นเร็วได้อย่างมั่นใจ แต่ถ้าไม่เติมน้ำ ไม่หยุดพัก ไม่ดูแลร่างกายเลย ในไม่ช้าก็จะหมดแรง ล้มลงกลางทาง การดูแลร่างกายก็เช่นนั้น ถ้าเราเพิกเฉยต่อมัน เพียงเพราะคิดว่ายังไหวอยู่ วันหนึ่งความอ่อนล้าจะมาเยือนโดยไม่ทันตั้งตัว และการเดินทางที่เคยมั่นใจก็จะกลายเป็นอุปสรรคที่น่าหวาดหวั่น ตรงกันข้าม ถ้าเราค่อยๆเติมพลังให้ร่างกายทุกวัน แม้ระยะทางจะไกลสักเพียงใด ก็ยังปั่นต่อไปได้อย่างมั่นคง การดูแลร่างกายยังเปรียบได้กับการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การแข่งขันที่ตัดสินด้วยความเร็วในช่วงต้น แต่ตัดสินกันด้วยความสม่ำเสมอและความทนทานของใจและกาย คนที่ไม่เคยฝึกซ้อม ไม่เคยใส่ใจอาหารการกินหรือการพักผ่อน ย่อมหมดแรงตั้งแต่ครึ่งทาง แต่คนที่ค่อยๆฝึกซ้อมวันละนิด เติมน้ำ พักเป็นเวลา เขาจะก้าวข้ามเส้นชัยได้พร้อมกับรอยยิ้ม และนี่คือการเปรียบเปรยที่สะท้อนว่าการดูแลร่างกายไม่ใช่เพียงการอยู่รอด แต่คือการสร้างพลังให้ไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ในมุมของจิตใจ การดูแลร่างกายเป็นเหมือนการบอกกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า ทุกการเลือกที่ดีต่อสุขภาพ คือการยืนยันว่าเราสมควรได้รับสิ่งที่ดี การกินอาหารที่มีประโยชน์ เหมือนกับการเลือกคำพูดที่อ่อนโยนกับตัวเอง การออกกำลังกายก็เหมือนกับการผลักดันตัวเอง ให้ออกจากเขตสบายเพื่อเติบโต การนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอ คือการยอมรับว่าความเหนื่อยล้าไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ต้องฟื้นฟู
มีเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เคยทำงานหนักจนร่างกายทรุดโทรม เขาเคยคิดว่าความสำเร็จวัดจากการอดหลับอดนอน ทำงานทั้งคืน และใช้ร่างกายเหมือนเครื่องจักร แต่วันหนึ่ง เขาล้มลงเพราะความดันโลหิตพุ่งสูง ต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหัน ตอนนั้นเองเขาได้ตระหนักว่าการดูแลร่างกายไม่ใช่เรื่องรอง แต่คือรากฐานของความฝันทั้งหมด หลังจากฟื้นตัว เขาเริ่มต้นใหม่ด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ออกเดินตอนเช้า กินผักผลไม้เพิ่ม และเขียนบันทึกการนอนหลับ ผลลัพธ์คือไม่เพียงสุขภาพดีขึ้น แต่จิตใจก็สงบ สมาธิแน่วแน่ขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพกว่าเดิม และเขายังรู้สึกใกล้ชิดกับตัวเองมากขึ้น การดูแลร่างกายจึงเป็นเหมือนการจัดบ้านภายในจิตใจ เมื่อบ้านสะอาดเป็นระเบียบ เราจะรู้สึกสบายใจ พร้อมทำสิ่งใหม่ๆ ได้มากกว่า หากละเลย ปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรมก็เหมือนบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นและข้าวของรกเรื้อ ต่อให้มีความฝันยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ยากที่จะลงมือทำได้จริง
หากมองในระยะยาว การดูแลร่างกายยังเชื่อมโยงกับความสำเร็จและความร่ำรวย เพราะร่างกายที่แข็งแรงทำให้เรามีพลังในการสร้างสรรค์ทำงานต่อเนื่อง และรับมือกับความกดดันได้ดีกว่า เหมือนต้นไม้ที่รากแข็งแรง ย่อมต้านทานลมพายุได้ การลงทุนกับร่างกายจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะเป็นทุนที่ใช้ได้ตลอดชีวิต คำถามคือ วันนี้คุณกำลังปั่นจักรยานไปโดยไม่เคยเติมน้ำหรือไม่ คุณกำลังวิ่งมาราธอนโดยไม่เคยซ้อมหรือไม่ และคุณกำลังใช้ร่างกายเหมือนเครื่องจักรที่ไม่เคยหยุดพักหรือเปล่า ถ้าใช่ บางทีนี่คือเวลาที่จะหันกลับมาเริ่มดูแลร่างกายเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสร้างความหมายใหม่ในชีวิต เพราะการดูแลร่างกายไม่เพียงยืดอายุ แต่คือยืดพลังใจให้เราได้ใช้ชีวิตเต็มที่กับทุกสิ่งที่เราฝัน ทำสิ่งที่ซ้ำๆให้มีความหมายได้อย่างไร อาจเป็นคำถามที่หลายคนไม่เคยตั้งกับตัวเอง เพราะในสายตาของใครบางคน สิ่งที่ซ้ำๆคือความน่าเบื่อ ความจำเจ และการติดอยู่ในวงจรเดิมที่ไร้พลัง แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ซ้ำๆไม่จำเป็นต้องไร้ค่า ตรงกันข้าม มันสามารถกลายเป็นบันไดสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่งได้ หากเราเลือกที่จะมองมันใหม่ และใส่ความหมายลงไปในทุกการกระทำที่ทำ คุณเคยสังเกตไหมว่าการซ้อมของนักดนตรี การวิ่งทุกเช้าของนักกีฬา หรือการจดบันทึกของนักธุรกิจ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำซ้ำๆ จนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต พวกเขาไม่ได้ทำเพราะไม่มีอะไรที่ดีกว่า แต่ทำเพราะรู้ดีว่าสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำจะกลายเป็นพลังมหาศาลในระยะยาว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการทำสิ่งที่ซ้ำๆจึงสำคัญ เพราะมันสร้างกล้ามเนื้อทั้งในร่างกายและในจิตใจ สร้างวินัยและสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับอนาคต ข้อดีของการทำสิ่งซ้ำๆคือมันสร้างความต่อเนื่องที่เปลี่ยนผลลัพธ์เล็กๆ ให้กลายเป็นผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ เหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนหินทีละหยด มันอาจไม่สร้างรอยในวันแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันสามารถกระเทาะหินแข็งให้แตกได้ ในทางกลับกัน ข้อเสียของมันคือ หากเราทำโดยไม่มีความหมาย มันจะกลายเป็นภาระทางใจ เหมือนนักเรียนที่ท่องจำโดยไม่เข้าใจ ต่อให้ทำซ้ำเป็นพันครั้ง ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตก้าวหน้าไปไหน เคล็ดลับจึงอยู่ที่การเติมความหมายให้กับสิ่งซ้ำๆ การตื่นเช้าอาจดูน่าเบื่อ แต่ถ้าเราโยงมันเข้ากับเป้าหมาย เช่น ฉันกำลังสร้างวินัยเพื่อให้ร่างกายพร้อมสำหรับความฝันใหญ่ ทุกเช้าที่ลุกขึ้นจึงไม่ใช่เพียงแค่การออกจากเตียง แต่คือการก้าวเข้าใกล้ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง การทำงานประจำอาจดูซากซ้ำ แต่ถ้าเรามองว่าทุกวันที่ได้ทำคือการฝึกฝนทักษะ การสร้างเครือข่าย และการเก็บทุนเพื่อโอกาสในอนาคต ความหมายก็จะเปลี่ยนทันที ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำสิ่งซ้ำๆอย่างมีความหมาย คือความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่ใช่ความสำเร็จแบบชั่วครั้งชั่วคราว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันจึงเกี่ยวพันกับความร่ำรวย เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งพิเศษเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เราไม่ยอมแพ้
ลองนึกถึงการออกกำลังกาย ถ้าคุณออกกำลังกายเพียงครั้งเดียว คุณจะไม่เห็นผลลัพธ์ใด ๆ แต่ถ้าคุณทำทุกวัน วันละ 20 นาที ร่างกายของคุณจะเปลี่ยนไปทั้งรูปร่างและสุขภาพ หรือการออมเงิน หากคุณเก็บเงินวันละ 50 บาท มันอาจดูเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป 1 ปี คุณจะมีเงินเกือบ 20,000 บาทโดยไม่รู้ตัว สิ่งซ้ำๆที่ถูกมองข้ามนี่เองที่สร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ บางคนอาจถามว่า แล้วมันไม่เหนื่อยหรอที่ต้องทำอะไรเดิมๆทุกวัน คำตอบคือ แน่นอนว่ามันเหนื่อย แต่ความเหนื่อยนั้นคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสำเร็จ หากเราไม่เลือกเหนื่อยกับสิ่งที่สร้างอนาคต เราก็จะต้องเหนื่อยกับผลลัพธ์ของการไม่ทำอะไรเลยอยู่ดี คุณอยากเหนื่อยกับการซ้อมจนเก่งขึ้น หรือเหนื่อยกับการเสียโอกาสที่ไม่เคยกลับมาอีกครั้ง นี่คือคำถามที่คุณต้องตอบตัวเอง การทำสิ่งซ้ำๆให้มีความหมาย ยังช่วยให้เรามีสมาธิไม่หลงทางในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งดึงดูดใจ ลองเปรียบเทียบกับการเดินป่า คนที่ไม่เคยจดจำเส้นทาง มักจะหลงไปเรื่อยๆ แต่คนที่ฝึกซ้อมซ้ำกับเส้นทางเดิม จนจำได้ทุกก้าว จะเดินได้อย่างมั่นใจและไม่หลง การซ้ำๆจึงไม่ใช่การเดินเป็นวงกลม แต่คือการเดินบนเส้นทางที่มั่นคงมากขึ้นทุกครั้ง สิ่งที่สำคัญคืออย่าปล่อยให้การทำซ้ำกลายเป็นการทำไปโดยไม่คิด ลองเติมความหมายลงไปเล็กน้อยในทุกการกระทำ เช่น วันนี้ฉันวิ่งเพื่อสุขภาพ พรุ่งนี้ฉันวิ่งเพื่อท้าทายตัวเอง มะรืนนี้ฉันวิ่งเพื่อปลดปล่อยความเครียด แค่เปลี่ยนมุมมอง สิ่งซ้ำๆก็จะไม่ซ้ำอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน และทำให้มันมีความหมาย แล้วคุณจะเห็นพลังของมันเหมือนนักกีฬาที่ฝึกซ้อมจนคว้าแชมป์ นักดนตรีที่ซ้อมจนเล่นได้ไพเราะ หรือคนธรรมดาที่หยอดกระปุกทุกวัน จนมีเงินทุนก้อนแรกในชีวิต สิ่งซ้ำๆที่ถูกมองข้ามนี่เองที่สร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ คำถามคือ วันนี้คุณเลือกที่จะเห็นสิ่งซ้ำๆเป็นความน่าเบื่อ หรือจะเลือกให้มันกลายเป็นเครื่องมือสร้างอนาคตของคุณเอง เพราะในท้ายที่สุด ชีวิตไม่ได้ถูกเปลี่ยนด้วยสิ่งพิเศษครั้งเดียว แต่มันถูกเปลี่ยนด้วยสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นตัวตน และคุณจะภูมิใจที่ได้บอกกับตัวเองว่า ทุกวันที่ฉันเลือกทำสิ่งซ้ำๆ คือทุกวันที่ฉันเลือกสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเอง สุดท้ายหากคุณชอบคลิปเรื่องราวเทคนิควิธีการสร้างความมั่งคั่งที่เริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ในตัวคุณ และเรียนรู้จากความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับพลังงานดีๆ รับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ในภายในหัวใจ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ด้วยการโฟกัสสิ่งเล็กๆ ที่จะทำให้เปลี่ยนชีวิตคุณภายใน 4 เดือน กับสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังผนังกั้นบางๆ รวมทั้งปลดล็อกศักยภาพชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติไปสู่ความมั่งคั่งในทุกๆ ด้านของชีวิต อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อเสิร์ฟให้ทุกท่านได้รับฟังกันในทุกๆวัน ขอทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้นะครับ และขอให้ผู้ฟังจงโชคดีสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ